ขนาดไปจะเอาให้ก็
โอ้ ไอ้นี่ขนาดไปมันยังไม่ยอมแล้วเอายังเอาฮาอีกดอกด้วย
เอางี้ ลองนี่ไหมเผื่อฮา
อะไรนะ
อันเนี้ยลองเล่นดู
มันจะฮาหรือเปล่า
ลองดูทุกอย่างต้องมีโอกาส
อะไร
ฉันมั่นใจอาเซน
อือฮึ
อาเซน เรียบร้อยแล้ว นี่คือกระเป๋าสายลับ
กระเป๋าอะไรนะกระเป๋าสายลับ
กระเป๋าเจมส์บอนด์ ฉันบอกแล้ว ให้ฉันหามาเล่นเองดีกว่าอาเซน
ลุย ไอ้ฮาวอะ เอา
มาแล้ว
เอา
ฉันมาแล้ว
ของที่ฉันสั่ง ไปไปพักก่อนของอยู่ไหน
เช็คของได้เลยของอยู่นี่ละ
นี่
อาฟูเช็คของ
ตรวจดิ แท้หรือเปล่าอ่ะ
ฉันเคยส่งของไม่แท้ให้พวกแกหรือไงวะ
อย่าตุกติกแล้วกันนะ
ฮะ
เอาฟู่นี่มือหนึ่งของฉันนะ
เหรอ
ครับ อืม เป็นไงอาฟู่
ของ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 จริง
เอาละ ในเมื่อเป็นของแท้แล้วก็ ส่งของมา ไป
แกก็ส่งกระเป๋าเงินมาซะ
โชคดีเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันโกงกันนี่หวะ
ไม่ต้องกลัวเรามีแผนสองอยู่แล้ว
หยิบมันมา
โอ้โหใช้คำว่าหยิบด้วย
ออกมานี่
อะไรอ่ะ
ถ้าหากว่าแกไม่ส่งกระเป๋าเงินมา นางนี่เสียโฉม
ฮะ
เดี๋ยวพี่ หนูว่าหนูเกิดมาหน้านี้หนูหนักแล้วนะ เอาเสียโฉมอีกเหรอ
นางนี่ตายแล้วกัน
อ้าวอ้าว
อย่าพูดมากกับมัน
เฮ้ย
ซ้อม
ฮะ
ถ้าเองทำอะไรแฟนของฉันแล้วก็เองอาจจะไม่มีชีวิตอยู่เอาฟู่
โอ้
จัดการมัน
ยิ้มให้ใครก็ไม่รู้ อะไรล่ะ
ยานยานอวกาศมาขึ้นมา โอ้ยิงยานล่วงเลย
ลักษณะอาฟู่จะช่วยเราไม่ได้แล้วล่ะ
เอาละไม่ต้องพูดมากแกโกงฉัน นางนี่ต้องตาย
โอ๊ย
คุณผู้ชมครับ <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยคุณหม่ำผ่านมาดีๆทุกคนก็ล้มลงตายกันหมดอย่างนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากครับหลายท่านคงดูไม่ทันงั้นเราไปดูภาพช้ากันชัดๆอีกครั้งครับ
เฮ้ย
ถ้าหากไม่ส่งกระเป๋าเงินมานางนี่ตาย โอ้โห เวลาแป๊บเดียวทำไมทำได้เยอะจัง
สี่ซ่าห้าร้อยมึงจะเอาอะไรนักหนาเนี่ย
มันข้างเรานะ
โห ตั้งแป๊บหนึ่งเนี่ยหนู
ฉันรู้ว่าแผนเนี่ยเป็นของใคร
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นแผนของข้าเอง
โอ้ยตกใจหมดเลย
ที่แท้ก็อีมอดไม้ไผ่นี่เอง
โอ้ย สัตว์ต่างๆนานาชื่อสัตว์หนูไม่เอาเลยนะพี่นะไม่เอาชื่อสัตว์เลย ไม่เอาชื่อสัตว์ <coughs> ของข้าเอง
อีจานจ่าย
โอ้ พี่ก็คิดได้เนาะ สัตว์ไม่เอาเครื่องจักรสิ่งของไม่เอาเลย
อาฟู
ไปละ โอ้
ไม่ไหวแล้วมั้งอาฟู่เราเนี่ยฮะ
เป็นแผนของข้าเอง
ไป
โอ้มันมีกี่หน้าวะเนี่ย
ฉันหมดแล้วตุกกี้
โอ้
หมดแล้ว
เรื่องมาสองเหรอ
เรื่องของสองเอง้
โอ
อ้าว ก็ขอบคุณคุณเท่งนะขอบคุณครับ
ทุกครั้งครับ ที่ผมเห็นเครื่องบิน ผมจะนึกว่าเป็นบั้งไฟอยู่ตลอดเวลา เพราะเวลาผมมองอะไรเนี่ย ผมจะมองสูงๆเอาไว้ ถ้ามองต่ำๆมองแคบๆแล้ว มันจะไปไม่ถึงครับ ฝันแล้วทำคิดแล้วทำสิ่งที่ทำครับ มันจะนำพามาสู่ความสำเร็จเหมือนที่ผมทำครับ เพลงเพลงนี้อยากบอกว่า เป็นเพลงที่ผมแต่งเอง คิดเองทำดนตรีเองไม่ได้ลอกเลียนใครมานะครับไอเดียผมล้วนๆและก็ทำดนตรีใหม่ด้วยครับ ชื่อเพลง สาวยโสครับ ฟังครับ
คิ้วโค้งหน้าคมผมยาวต้องตา สาวยโสนั้นโกจริงๆ ทำลาบอร่อยทำก้อยก็เก่งตำส้มก็ได้กระแซบหลายจริงๆ ท่วงทีสง่าถ้าตำบะคุงตำคำยันรุ่งลั่นทุ่งจริงๆ ถ้าตำครบอกแม่เอ้ย บอกได้เลยว่าหลงรักสาวยโส คิ้วโค้งหน้าคมผมยาวต้องตาอาที่สาวยโสนั้นโกจริงๆ ทำลาบอร่อยทำก้อยก็เก่งตำส้มก็ได้ก็แซ่บหลายจริงๆ ท่วงทีสง่าถ้าตำบะคุงตำคำยันรุ่งลั่นทุ่งจริงๆ ถ้าตำครบอกแม่เอ้ย บอกได้เลยว่าหลงรักสาวยโส ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติ หม่ำ on stage นะครับ นัดโบ เอ เอฟ ห้า คุณส้ม ตุ๊กกี้คุณพันธ์ คุณโดง พี่แสนรักเมืองโคราช พี่แอดสุรชัย ทัตทูคัลเลอร์ ขอบคุณพี่เทพโพงาม ขอบคุณพี่เป้าสายันสัญญา ขอบคุณไฮรักวีโก้ครับ เอ ไอ เอ มาม่า
ครูมุก รถจักรยานยนต์ซูซูกิ แป๊บอัลตร้า ขอบคุณที่ผู้มีเกียรติขอบคุณแสงขอบคุณสีขอบคุณนักดนตรีขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากครับ เลิกครับ